คือรถไฟตำรวจมันคือลนคิดเลยอะ สอนหมุนอะมันคืออะไร
เราอยู่เกมนี้ไม่รู้ว่ามันชื่อเกมอะไรนะ
สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้ว
นี่
ดะ
พบกับเราอีกแล้ว
ส้นวีครั บอยู่กับส้นวีแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเล่นเกมบ้างู
นี่
พวกบ้างูอ่ะ ผมเล่นเกมนี้มาก่อน ผมก็รู้ว่ามันเล่นยังไง
นี่ เกมนี้มันจะมีผีด้วย
ไปเลยไปเลยผมจะมาเล่นเกมยิงธนูแต่ว่ามันคือรูปภาพยิงธนูแล้วผมก็ซื้อเกมยิงธนูแล้ว
นี่ เดี๋ยวเราจะมาสนุกกัน
จบเกมยังไงล่ะผมจะไปทำคือทีอื่นยังไม่แพ้เลย ยังไม่แพ้หรอ
นี
ฮะ
่
ยังแกต้องยอมแพ้ซ้ำแบบนี้ไอ้เก
ตูม
ไอ้เก ไอ้เก
ยู
ไอ้เก
เดี๋ยวออกจากบ้านก็ต้องปิดประตูเดี๋ยวมีโจรมาขโมยนะ
ไอ้เก
โอเคไหมฮะ
เขาทืบเท้าใส่เลยไอ้เก
เพื่อนๆ
แล้วก็ทืบเท้าผิดทาง ไอ้เก
ประตูรถ
เขาทืบเท้าใส่เลยไอ้เก
ปิดยางรถ
โอ้ไอ้เกกระทืบเท้าของไอ้เก
รถไหล
โอ้ไอ้เก
เดี๋ยวเราจะลองไปหาเรื่อง
กากจังว่าไอ้เก
คนกันนะ เอาเป็นระเบิดนี่นะ นี่ขอให้สนุกกับการเล่นนะ
ไอ้เกไปไอ้เกไปไกลๆเลยไอ้เก ไปไกลที่สุดในโลกไอ้เกกระทืบเท้าแล้วมึงยังไม่ไปอีกเลยเหรอไปยันไปยัน มึงยังไม่ไปอีก
เก็บตังค์นะทุกผู้ชม
กดหัว ตอนที่มึงยังไม่ไป
ตังตำรวจมา
ไปยันน่ะ ไอ้กูขับยังไม่ไปเลย ยังไม่ไป แล้วมึงจะไปตอนไหนวะไปเที่ยวมึงไปเที่ยวนี้มึงต้องไปเที่ยวนะมึงไม่ไปเที่ยวนะมึงตายหรือเปล่า มึงอ่ะห้ามมึงอ่ะต้องไปเที่ยว ไอ้เก เกหัวทิ่มเลยเกหัวทิ่ม ตอนคืนกระโดดใส่
นี่มาหาเรื่องนะ
หัวทิ่ม หัวอะไรโอ้หลายตัวเลยเหรอ
ท่านผู้ชมดูนี่นะ นี่
เกมด่าเอากลับมา
อึบอึบอึบตำรวจฆ่าโคตรง่ายเลย
แล้วนี่คืออะไรผมไม่จอดดีกว่าผมจะไหว ถ้าไปแล้วเกมที่คุณดูอันนี้คือ ร้อยโอ้ มาแล้วเหรอ
ย้อนเวลาก่อน
กระทืบเท้าใส่แม่ง ไม่รู้เรื่องซะแล้วว่าหาเพลงนี้มา
เอ๊ะ
ไม่รู้จักคนเทพมึงไม่รู้จักคนเทพห้ามมาเพลงนี้ไม่รู้จักคนเทพไม่ต้องมา
ไม่รู้จัก
เพลงนี้ไม่รู้จักคนโหดคนโหดมาก โหด
ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงกันบ้าง
จัด ถึงตีกูตีมือไม่เข้าวะ ไอ้แม่มดสุดโหด
โอ้ตายจ้อย
กูตีมือไม่เข้า
ถ้าตายของ
โหมาถึงกูตีตัวอะไรไม่เข้าเลย
เราก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่
อย่าทำตีนฉันใครจะชนะชนะ
ได้มาโรงเรียนล้อเล่น ตำรวจ ที่ตำรวจ
เอ้ยไม่ ไม่
นี่เสียดายตังเลย
ไม่ได้หน่อย ช่วยหน่อย
เฮ้ย
ช่วยหน่อย ช่วยก่อนกันหรือเปล่า แล้วกัน โอ้ ตรงนี้เปิดเพลงอย่าเป็น ไม่ แค่นี้ครับจบแล้วโคตรจบโคตรจบโคตรเร็วอ่ะ เรียกจบแล้วปวดเขียน่
นี
เอาขอดูคลิปตัวเองก่อน สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมอันนี้ครับ ผมซื้อมันผมจะเอาสีแดง สี